Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ namāmi.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato puññasampannassa dadeyya, kaṭhinaṃ attharituṃ esāyati. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato puññasampannassa deti kaṭhinaṃ attharituṃ yassāyasmato khamati, imassa kaṭhinadusassa āyasmato puññasampannassa dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Dinnaṃ dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato puññasampannassa kaṭhinaṃ attharituṃ khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
ในเบื้องต้น เมื่อ พระสงฆ์สวด กรรมวาจาให้ผ้ากฐินแล้วก็ทำการบรรจุ กับการพินทุแล้วก็บรรจุโทน สวดอธิษฐานเรียกอธิษฐานแล้วก็กราน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา อิมังพินทุกัมปังกโรมิทุติยัมปิอิมังพินทุกัมปังกโรมิ ตติยัมปิอิมังพินทุกัมปังกโรมิ ก็บรรจุทอนนี้คือทอก็หมายถึงว่า เอาผ้า เก่าทับผ้าใหม่ ก็ตามมาถึงว่าจะได้เลิกใช้ผ้าผืนนี้เอาทับไปดู อิมัง สังฆาติง
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ ทุติยัมปิอิมังสังฆาติงปัจจุทรามิตติยัมปิอิมังสังฆาติงปัจจุทรามิ บรรจุทรก็ตอดอธิษฐาน แล้วก็อธิษฐานสังฆาแล้วก็ทำกราน อิมังสังฆาติงอธิฐามิทุติยัมปิอิมังสังฆาติงอธิฐามิตติยัมปิอิมังสังฆาติงอธิฐามิ บรรทุปัจจุทรอธิษฐานเสร็จก่อน ก็จะทำการกราน นี่หน้าไปทางพระพุทธรูป
คุกเข่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมายะสังฆาติยากฐินัง
อัครามิ
สังฆาติงอัครามิทุ เอาหน้ามาถวายสงฆ์อนุโมทนา อัตตังอาวุโสสังฆสะ กะทินังธัมมิโก กะทินัทธาโรอนุโมทธา ทุติยัมปีอัตตัง อาวุโสสังฆสะ กะทินังธัมมิโก กะทินัทธาโรอนุโมทธาตติยัมปี อัตตังอาวุโสสังฆสะ กะทินังธัมมิโก กะทินัทธาโรอนุโมทธา
พร้อมกันเลยนะครับ
ตังพันเตสังฆสะกฐินังธัมมิโก กฐินาทาโรอนุโมทามะ ทุติยัมปิอัตตังพันเตสังฆสะกฐินังธัมมิโก กฐินาทาโรอนุโมทามะ ตติยัมปิอัตตังพันเตสังฆสะกฐินังธัมมิโก กฐินาทาโรอนุโมทามะ
กราบลง
ก็เป็นอันว่า สงฆ์ได้กรานกฐินได้อนุโมทนากฐิน ความจริงนั้นสงฆ์ไม่ได้กรานกฐินคณะไม่ได้กรานกฐินบุคคลกรานกฐิน แต่สงฆ์อนุโมทนาคณะอนุโมทนาจึงชื่อว่าสงฆ์ได้กรานกฐินคณะได้กรานกฐิน ถูกต้องตามพระวินัย สำหรับที่ได้รับกฐินได้การโดยถูกต้องแล้วก็จะได้รับอานิสงส์ ต่อจากอานิสงส์การจำพรรษา อานิสงส์การจำพรรษานั้นก็มีตั้งแต่วันแรม1 ค่ำไปถึง กลางเดือน 12ถ้าได้กรานกฐินอานิสงส์5ประการ คือเก็บอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนาเที่ยวไปไม่ต้องถือกายจีวรไปครบสำรับ ฉันคณะโพธได้ ลาภเกิดขึ้นเก็บย่อมได้สำหรับพวกเธอ นี่เป็นอานิสงส์5ประการ นะ ก็จะได้รับแล้วก็ยืดไปจนถึงกลางเดือน 4เขาเรียกว่าหมดเขต ของกฐิน หรือเรียกว่ากฐินดอก คือหมดเวลานะเพราะฉะนั้นก็ ได้รับกฐินได้กรานกฐินแล้วก็จะมีอานิสงส์ดังที่กล่าวโดยอย่างนั้นนะก็ไปรักษา ผู้ปฏิบัติต่อไปก็คงไม่มีอะไรก็ กราบพระ